ก็มาเจอกันในคลิปที่2นะครับมาเยี่ยมบ้าน เซียนใหม่มือใหม่ครับผมนี่มาเจอทีมงานนะครับอันนี้ชื่ออะไรนะผมลืมชื่อ
เวฟครับ
เวฟเนาะอันนี้เซียนเวฟนี่เซียนอ๋องนะครับเคยไปเอานกกับผม
เซียนอ๋องครับผม
นะครับอันนี้เป็นบ้านของ
เวฟครับ
โอ้ครับครับครับมาดูนกนะครับอ้าว มีกี่ตัวครับมีกี่ตัวครับวันนี้
นี่
เด็ดเด็ดไหมเด็ดเด็ดไหม
บอ
ฮะมีเด็ดเด็ดไหม
ธรรมดา ก็มีแต่อันของทางของผมนี่ก็มีสองตัวจะเป็นนกต้อหลักครับ
อ๋อ นกต่อหลักแล้ว
ที่เอาไปที่สุด
มาดูตัวหน่อยมาดูตัวหน่อยมีทีเด็ดไหม
อ๋อ
ได้ออกบ้างไหมเซียนเวฟตอนนี้ครับ
ไม่มีเวลาเลย
ไม่มีเวลาเลยเพราะว่าเรียนอย่างเดียวเนาะช่วงนี้เนาะ
ครับ วันไหนเลิกไปก็พอได้ขึ้นอยู่
อ๋อ อันนั้นนกเซียนเวฟใช่ไหมครับเนี่ยนกตัวนั้น
มันนกเสียนอ๋องครับ
โอ้นกเซียนอ๋องครับ นี่ มาดูตัวน้อยนะครับ
มันแน่เลย
คือ สองคนนี้คือจะเลี้ยงนกนะครับไว้ บ้านนี้นะครับเป็นนกสองเจ้า ครับก็เอามา เลี้ยงไว้ร่วมกันนะครับดูนกครับนกหลัก โอ้มีตัวสวยๆนะครับใช้ได้เลยนก ตัวนั้นนก ทรงหัวจิ้งเหลน เอาลองคูไหม ค่ำแล้วด้วยครับตอนนี้ถ้ามาช่วง เช้าๆนี่จะโอ้จัดหนัก เอา ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้สุดยอดนะครับอันนี้ ของเซียน
เวฟ
เวฟนะครับมานกต่อ นี่ เอาดูตัวสักนิดนึงนะครับ ตัวนี้เสียงเล็ก นะครับเล็กหองเลยล่ะ
แหบแล้ว
ฮะ
แต่ก่อนเสียงมันโตกว่านี้ดิ นี่มัน แก่แล้ว
อายุเยอะแล้วใช่ไหมครับนกตัวนี้
มันไม่ค่อยได้ออกด้วย
โอ้ไม่ค่อยได้ออก ดูนะครับหางยาวเฟือยแต่ไม่ได้ออกจริงๆ
แค่ว่าขึ้นอีกชั้นเร็วเลย
อ๋อขึ้นต้นปุ๊บขันเลย วางไม้ปุ๊บขันเลย
อยู่ในพะเนียดหางไม่หักครับ
โอ้นกหวงหางนกแพงหาง นะครับนี่ตัวหนึ่งนะครับนกหัวจิ้งเหลนนะครับไม่ดูนะครับ จะเป็นแบบนี้แหละครับ จะเป็นหน้าแหลมๆยาวๆนะครับ เขาเรียกว่านกหัวจิ้งเหลน ทรงนี้เลย ตัวนี้เสียงใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
ดู อันนี้นกกี่ปีแล้วครับนานยังนี่นกหรือว่าเพิ่งได้มาหรือยังไงหรือเป็นนกใหม่
ซื้อมา
อ๋อ ขอแบ่งมา
ครับ
ครับ นี่นะครับนกหัวจิ้งเหลนนะครับนี่สังเกตดู นะครับน่าจะแหลมๆยาวๆอย่างนี้แหละนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ นกสองเซียนคือ เลี้ยงไว้ที่เดียวกันใช่ไหมครับ
ครับผม
ไปใครเป็นคนดูแลครับทีนี้
ผมดูแลครับ
โอ้เซียนเว็บดูแล
เวลาไม่อยู่ก็ให้เขามา
โอ้เปลี่ยนกันสลับกันอย่างนี้ นะครับก็ วิธีเลือกนกดูนกนี่ก็ได้มาจากไหนครับตำรามาจากไหน
ฟังเสียงก็ชอบชอบก็นั่นแหละ
โอ
บางทีก็
้ มีตำราไหมมีตำราไหม
ถ้าเห็น
มือใหม่เซียนใหม่นี่มีตำราไหม
แปลกๆก็อยากจะเก็บไว้อยู่พวกสวยๆจริงๆ
ครับไม่ได้ดูลายอะไรใช่ไหมนี่หรือว่ายังไง
ไม่ได้พิเศษเลย
ไม่ได้มีพิเศษอะไรก็คือฟังเสียง ตัวไหนขันเพาะอะไรยังไงก็จัดการเลย
ครับ
เอาเลยนะครับไอ้ที่เหลือฮะ
ผมจะชอบเลี้ยงนกอ่างครับ
ฮะ
ผมจะชอบเลี้ยงนกอ่าง
โอ้จะชอบนกอ่าง
ครับผม <laughs> ตัวนี้ก็อ่างของผมตัวนี้ก็อ่างครับ สองตัวอ่างหมด
อ๋อ อ่างหมด
ครับ
ตัวนี้ครูไหมนี่ผ้าแดง
ปูครับ
ครูใช่ไหม เอาไหนฟังนกอ่างเซียนใหม่ดูสิ เป็นยังไงบ้าง
อืม ฟังบ่สอดเลย
มาถอดสักตัว
สอดจักโต
ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงอ่างเลย หรือว่าเอาไปเข้าไว้ในห้องน้ำแล้วไว้อาบน้ำอ่าง <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอามาใส่ เนาะ ครับ พวกที่เหลือยังไงครับพวกที่เหลือคือเฉลยใช่ไหมครับนกเฉลย
อันนี้นกต่อเขาว่ามันหมันดิ ออกมา
นกหมัน
แต่ว่ามันขึ้น
ครับแต่ว่า ยังทันได้ออกไปเสียอยู่
โอ้ยังไม่ได้ออกเลย
ครับ เสีย
เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาไอ้ตัวนั้นนะครับตัวนู้นล่ะ
ตัวนี้เป็นนกป่านี่แหละต่อได้
อ๋อ
3 เดือนแล้วขึ้นแล้ว
ขันแล้ว
ครับเหลือแต่รอ
ครับ
เห็นตาหันว่านกตัวนี้จะเป็นต่อหมดครับ
อายุ
โอ้เมื่อไอ้ที่ป่าที่เราไป
รวม จนถึง ครับ
ทำคลิปเมื่อกี้นี่เนาะ
ใช่ครับผม
เป็นต่อหมดเลยนกแถวนี้
ตัวนี้ได้หลังบ้าน
ตอนแถวโซนนี้ใช่หมดเลยครับ
อ๋อโซนนี้ใช่หมดเลยเอ้างั้นก็สบายไม่ได้ต้องไปต่อไกล
ใช่ครับ
ต่อเอาแล้วแถวบ้านนี่
ครับ
เนาะ
มีหลิวตันตัวนี้ตัวหนึ่ง
ดิวตัน
ครับ
เสียงอะไรครับเจนเว็บ
เสียงกลางๆนี่แหละการเพาะอยู่
เสียงกลาง
ว่าก็ตามล่าแต่ว่าก็ไม่ได้
ฟัง นั่งฟังอยู่ทุกวันทุกวัน หลิวตัน
อ๋อมันมาขันแถวนี้เลยใกล้ๆครับ
อันนี้ สุดไล่นี่ก็ มี ชายป่านี่ก็กันนี่
ถ้าอยากได้จริงต้องตามหาที่มันนอน
ครับ
ได้แน่นอนล่ะ ขอให้เจอ นะครับ
ตัวนี้ก็แต่ก่อนเป็นจ่าฝูงอยู่นี่
ตัวไหนต่อได้ครับตัวไหน
นกต่อขายไปแล้ว
อ๋อขายไปแล้ว
ครับ
ครับ
นกใหม่
ครับอันนี้ก็
ซื้อมาขึ้นไม้แรกจัดแล้วครับ
โอ้ตัวนั้นน่ะใช่ไหมครับขึ้นครั้งแรกก็คือจัดเลยจัดเฉลยตัวนี้เลย
ใช่ครับผม ครับ ครับผม
ครับนกมัน อายุมันได้อะไรมันได้เนาะนกมันหมานด้วยล่ะอันนี้เป็นนกหมาน
ครับผม
เทียบคูไหมครับนกตัวนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาลองมาฟังนกมาดูตัวหน่อยนกหมานเป็นยังไงนกหมานมือใหม่เซียนใหม่เรา
ดิ้น
เอา ฟังเสียงดูหน่อยสินกหมาน
เจ็ดกระตามตรงนี้ครับ
โอ้โห
ลองเบิ้งเบิ้ง
<laughs> เอาลองดูไม่แน่นะครับนก มาถ่ายทีไรก็ค่ำนะครับ คลิปผมจะเป็นคลิปมืดๆค่ำๆ <laughs> เอาจัดไหม นกหมาน
รถบ่ค่อยคู่แต่ว่าอยู่ตัวเดียวดิคู่ว่างหันกับคู่ดิ
อาจจะคูก็ได้ถ้ามีตัวหนึ่งคู มาแล้วครับอ่างมาแล้ว มานานหรือยังครับเจนเวฟมานานหรือยังครับเนี่ย
ประมาณเดือนหนึ่งได้
ประมาณเดือนแล้วเอาไหนมาดูลายนกหมานนี่เป็นยังไงนกหมานเนี่ยเป็นยังไงมันหมานยังไงบ้างครับนกตัวนี้มันเป็นยังไงนี่
เพราะว่ามันเก่งเนี่ย
เก่งโอ้อันนี้ระวังหน่อยนะนี่
กรงเก่า
นี่ระวังนะครับนี่หักแล้วนี่เดี๋ยวออกได้ง่ายๆนะนี่ ครับหาอะไรมา เสริม ครับนี่ไป สักหน่อยก็ดันออกได้เลยนะครับนี่นกถ้ามันนั่นนะครับนี่ระวังนะครับกรงหักแล้วตรงนี้ ครับเอามาดูตัวหน่อยนกมัน นก ตัวเล็กๆนะครับนกตัวนี้ กี่กุกครับนกตัวนี้
กุกเดียวครับ
หนึ่งกุก
เสียงเล็กฮ้อง
เสียงเล็กหอง มีอ่างไหมตัวนี้
บ่
ไม่มีอ่าง ดูครับนก ลายนกหมานโอ้สนับ สนับปีกก็แปลกดีครับผมลายแปลกๆดี นกแถวนี้ไหมนกตัวนี้
นก น้องเรือ
ผมว่าอายุนก มันไม่ใช่นกแถวโซนเราเนาะ
ครับ
ครับมาจากหนองเรือ ครับ ดูเพราะว่าสนับปีกมันจะ แปลกตาครับนกจะแปลกตาหน่อย ก็ถ่าย ประมาณนี้นะครับก็ให้ เซฟตรงนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะ นั่นอันตรายเหมือนกันนะครับเซฟไว้ก่อน ถ้าไม่ดิ้นก็ไม่เป็นไรนะนกถ้ามันดิ้นเนาะมันพวกดิ้นพวกเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับ ถ้านิ่งๆอย่างนั้นก็ไม่มีปัญหา ก็ถือว่ามีในค่ายทั้งหมดอยู่4ตัวเนาะตอนนี้เนาะ
เล่นได้
เป็นค่ายคู่ <laughs> ค่ายคู่เซียนอ๋องเซียนเวฟ นะครับผม
ก็ไม่ได้เอามาผมว่า
เวลาไปต่อไปด้วยกันไหมครับหรือว่ายังไงหรือว่า
ด้วยกันครับ
เวลาตรงกันไหม
วันหยุด ก็ส่วนมากก็วันหยุดครับผม
เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะ ตอนนี้เซียนเวฟก็ เรียนหนักช่วงนี้เนาะ
<laughs>
เรียนหนักก็เป็นธรรมดาครับผมการศึกษาต้องเอาไว้ก่อน ส่วนพวกนี้ก็คือ จะเล่นตอนไหนก็ได้ นะครับ แต่ว่าเราสิ่งที่สำคัญนี้ไว้ ประดับบารมีเราก่อนนะครับเรื่องการศึกษานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมมา เยี่ยม เซียนใหม่นะครับทั้งสองคนนะครับเอาเสื้อมาให้ เซียนอ๋องด้วยนะครับก็ เช่นเคยนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิป จะได้ทำคลิปดีๆนะครับที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องรับชมรับฟังกันดีนะครับสำหรับผมกับเซียนเวฟสวัสดีครับเซียนเวฟ เซียนอ๋องสวัสดีครับเจอกันใหม่นะครับ